โอ้โหใบอะไรเยอะแยะเลยคะเฮีย
ใบไม้มั้ง ใบจดทะเบียนของร้านรับซื้อของเก่า
โอ้โหแล้วร้านขายของเก่านี่ต้องมีใบพวกนี้ทั้งหมดเลยเหรอคะ
จริงๆแล้วมันแบ่งเป็น3อย่างนะ อย่างแรกก็คือใบที่ต้องจดทันทีที่เราเปิดร้านได้แก่ใบอนุญาตค้าของเก่านะครับใบประกอบกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ใบทะเบียนพาณิชย์ อย่างที่2ก็คือจดเมื่อถึงเวลาอย่างเช่นภพ20อันนี้จดเมื่อเรามียอดขายเกิน 1.8 ล้านเนาะแล้วก็ใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานอันนี้จดเมื่อเรามีเครื่องจักรครบ50แรงแล้วอย่างสุดท้ายคือจะจดก็ไม่จดก็ได้อย่างเช่น หนังสือรับรองการเป็นนิติบุคคลหรือว่าใบ พวกรับรองมาตรฐานต่างๆครับ
อือหือแล้วแต่ละใบนี่ต้องจดที่ไหนอะคะเอกสารมีอะไรมั่งมีค่าปรับไหมมีค่าใช้จ่ายไหมอะเฮีย
มีเวลาไหมครับ
มี1 นาทีค่ะ
โอเคงั้นไว้คลิปหน้าเนอะ
โอเคค่ะเฮีย
ฝากกดติดตาม ฮีโร่ รีไซเคิล ทั้งใน Facebook และ YouTube เพื่อทำให้ธุรกิจรีไซเคิลของคุณไปได้ไกลกว่าเดิมนะคะ